สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาสอนตัดผม ทรงเสยทุยกลาง ได้รับเกียรติจากนางแบบชื่อคุณอะไรครับเนี่ย ชื่อเล่น
ชื่อ ชื่อเล่นชื่อ
ครับ คุณเล็กนะมาจากที่ไหนครับ
บางกะปิค่ะ
บางกะปินะ
ค่ะ
โอเค ก็ตอนนี้ผมลูกค้าคือเป็นผมที่ดัดมามีเชื้อดัดนะแล้วก็ ตอนนี้ทุยห้อย นะครับ ศีรษะ มีความทุยแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลูกค้าเขาดัดมามันก็จะช่วยได้ห้าสิบก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ทีนี้เราตอนเนี้ยผมมันไม่มีความทุยตั้งแต่ก็จะยกทุยให้ดูนะเอาแบบตัดแบบ advance นะยกขึ้นเลยตัดเลย over ซิสคมคัดรัวขึ้นไปเลย ตัดไปเลย ตัดไล่ขึ้นไปเลย ไอ้ตัดวิธีนี้มันต้องมีความชำนาญนะ ต้องยกขึ้นแล้วเป๊ะเลยอะ โอกาสพลาดได้ดี ยกขึ้นเลย ระดับกลางไปหูแล้วเนี่ย ถ้าทุยต่ำก็ติ่งหูนะแต่ช่างใหญ่มองว่า ทุยต่ำอ่ะมันอายุสั้นเนี่ย ทุยกลางอายุยาวเก้าสิบวันหรือว่าสามเดือนนะ ยกขึ้นไปเลย ยกขึ้นไปเลย เอียงหวีอะไรขึ้นไปเลย เอียงหวี แล้วก็อะไร เล็ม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  อะไร แบ่งเป็นรูปตัวยูเนี่ย ผู้หญิงก็ต้องมีรากไทรนะ จะมากจะน้อยก็ ไปออกแบบเอง แต่ถ้าเจอหน้างานแบบนี้ก็ตัดแค่นี้พอถ้าตัดเป็นรากไทรสั้น ไม่สวย ผู้หญิงยังไงก็ต้องมีรากไทร ทีเนี้ยลูกค้าก็ต้องการทัดหูใช่ไหมแล้วก็หวีลงมาหวีลงมา ตัดให้อะไร ความยาว เท่าใบหู กรอบทรงอ่ะแต่พอปล่อยปั๊บมันเด้งขึ้นมานิดหนึ่งก็ไม่เป็นไร ก็ปล่อยวางนะเรารู้อยู่ว่าผมอะไร มีเชื้อดัดมา ถ้าเจอผมอยากสวยก็ตัดสไตล์นี่แหละ สไตล์นี้ นะ ทีนี้ผมข้างหน้าเนี่ยหวีลงมาเลย ตัดต่ำกว่าคิ้วนิดนึง หวีลงมาเลยเนี่ยตัด ลงมาเลยตัด หวีลงมาเลยตัด หวีลงมาแล้วตัด หวีลงมาแล้วตัด ตัด ทีนี้เราก็ ยกขึ้นเลย เก้าสิบองศาเราตัดออก เลยสามนิ้วตัดทิ้ง ดึงมาข้างหน้านิดนึง ดึงมาข้างหน้า โน้มมาข้างหน้า มา มา ตั้งฉากขึ้นมาเลย ตัด layer ไปเลยเลย จะทรงอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องมี layer ถ้าไม่มี layer ไม่มีระดับมันไม่สวย มันทับถมเกินไป มันเท่ากันเกินไปไหม ความทุยไหมตัวเนี้ย ตีโค้งเข้าเซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วกำลังวิ่งไปที่ ถนนลาดพร้าว ซอยหนึ่งนะ ยกขึ้นมาตัด ยกขึ้นแล้วตัด
ไปแล้วนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับลูกค้า
ขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่ได้ไปส่งนะวันนี้ยุ่งอยู่ พอเดินได้อยู่ลูกค้า ถ้าลูกค้าเขาไม่ดีช่างใหญ่ก็จะไปส่งด้วยตัวเองนะ ไปอุ้มลูกค้าขึ้นเบาะขึ้นรถ ลูกค้าช่วยเหลือตัวเองได้อยู่ เพราะอาชีพใหม่ของช่างใหญ่คือดูแลสว รับส่งลูกค้าขึ้นรถ มันก็มีความสุขอย่างนะ ลูกค้าได้มาสวยได้ มาตัดผมเขาก็มีความสุขของเขาอยู่แล้ว เติมความสุขให้ตัวเองด้วย ยกขึ้นแล้วตัดเลย ยกขึ้นแล้วตัด ท่องไว้ว่าอะไร เลยสามนิ้วตัดทิ้ง ดึงลงไปเลยหาหัว บีลงมา บีลงมาแล้วก็ตัด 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 นี่มาดูข้างหน้าข้างหน้าก็บีลงมาเลย ตัดพอดีคิ้วเนี่ยดูไม่สั้นมาก ตัดตรงๆเลย ตัดตรงๆเลยบีลงมาแล้วตัด ทรงเสยมันมีหลากหลายรูปแบบนะ เสยลากไซ เสยลากไซไว้จร เสยทุย เสยคว้านหูเปิดหู เรียนให้มันเยอะๆแล้วมันจะเข้าใจเอง แล้วแรกมันอาจจะมึนๆงงๆหรือว่าจะไปยังไงดีวะ เรียนกับมันทุกวันอยู่กับมันทุกวันเราก็เข้าใจเอง ดึงดูจรซ้ายขวาเท่ากันถึงจะใช้ได้ ทีนี้เรามา ยกผมซอยข้างบนนะ ยกขึ้นไป ยกแบบขวางเสยยกตัดเลย ตัดตรงๆเลย ชั้นที่สามมันโน้มไปเนี่ยตัดเลย ตัดเลย ยกขึ้นแล้วตัด ด้านข้างก็เหมือนกันเชื่อมด้านข้าง เชื่อมด้านข้างแล้วตัดเลย ยกขึ้นเชื่อมนะ ยกเก้าสิบองศาแต่เราเชื่อมนิดเดียว ตัดลบเหลี่ยมออก ยกขึ้นมา ทีนี้ก็มาเช็คนะ ตัดแนวขวางเช็คแนวนอนเช็คแล้วเช็คอีก หวีเข้าหวีออก ตัด ความยาวเท่าไหร่ประมาณสี่นิ้วอ่ะ ข้างหลังก็ประมาณสี่นิ้วครึ่งกับห้านิ้วนะ ถ้าสั้นกว่านี้มันจะความทุยมันจะไม่ถึงบางกะปินะ มันจะอยู่แถวศาลายา รัชดา ไปไม่ถึง เพราะฉะนั้นเราต้องคำนวณให้มันดี ตัดข้างกับเช็คแนวนอน ถ้าอย่างก็ตัดวนไปวนมา ทั้งปีทั้งชาติเดี๋ยวทรงวนไปวนมาเนี่ย ไม่ทรงเสยก็ทวิกกี้ไม่ทวิกกี้กับบ๊อบทุยบ๊อบเท บ๊อบดีมิกฟาร่ายูนิเซ็กสแควร์เลเยอร์ โอ้วนไปวนมามีอยู่แค่เนี้ย อยู่ที่ว่าคลิปไหนจะดังได้รับความนิยมก็จะได้ตัดทรงนั้นเยอะหน่อย ใช่ไหมครับคุณลูกค้า <laughs> ลูกค้าจำทรงอะไรได้มั่งอ่ะ
ทรง
จำได้สักทรงไหมเนี่ยที่พูดมาเนี่ย ใจลอยอยู่ตอนนี้
ใจ
คิดถึงลูกแน่ๆเลย
ทวิกกี้
ทวิกกี้ <laughs> ที่ที่ดูบ่อยๆใช่ไหมทวิกกี้
จ้ะ
เออตัดบ่อยมันลูกครึ่งระหว่าง ทรงเสยกับทวิกกี้มันก้ำกึ่งไง
อ่า
มันก็เลยตัดบ่อยหน่อย วันนี้จะให้เซตแบบ ไม่ค้าตลาดหรือว่าคุณนาย จัดทรงวันนี้
คุณนาย
<laughs> อยากเป็นคนนายอีกแล้ว อาจจะจัดให้จะให้ดูความทุยก่อนว่า มันได้ดั่งใจไหม ที่ตั้งใจมาเห็นความทุยไหม
ค่ะ
เห็นความทุยไหมเนี่ย ทุยอยู่กลางใบหู อยู่ได้สามเดือนนะ แสกข้างไหนแล้วครับลูกค้า
ข้าง
ข้าง
ค่ะข้างซ้ายค่ะ
ข้างข้างนี้นะ โอเค สวยมันได้ความทุยเนี่ยมันจะอยู่ยาวๆสามเดือนนะ ตอนนี้ครับช่างรั้วได้ยกโคนนะ ยกโคนแล้วโยกไปหาแสก เลยเลยแสกนิดนึงแสกด้านด้าน ซ้ายนะ หน้าก็ได้ยกโคนขึ้น ปลายผมมันไหนตรงช่อไหนมันหนาก็สโตรกคัด ตามอัธยาศัย ที่เราเห็นด้วยตาสโตรกไปเลย จะออก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ก็ไปพิจารณาเอา ถ้าเรียนกับครูบาอาจารย์ท่านก็จะบอกว่าตรงนั้นหนาไปทึบไป ควรจะเอาบางตรงนี้ตรงนั้นนะมันจะประมาณนั้น แต่ช่างใหญ่ก็ทำให้ดูภาพรวมนะ ปลายผมตรงไหนหนาช่างใหญ่ก็ทำเลยแบ็คซิเซอร์บ้างสโตรกคัดบ้าง ตอนนี้ผมใส่สเปรย์ได้ไหมใส่แว็กได้ไหม
ได้
จะใส่แล้วก็ใส่นะ
ใส่สเปรย์
ใส่ได้ทุกอย่าง ลงสวยๆช่อไหนที่มีความบางก็อย่าไปทำนะ งด งดเว้น ถ้าเราอยากจะ ให้ปลายผมมันบางก็ใช้ฟันปลาสับก็ได้ตรงไหนที่มันยังดูหนาๆมันไม่จำเป็นต้องตัดด้วยกรรไกรด้ามเดียวเสมอไปนะ เหมือนการรับประทานข้าว จะใช้ตะเกียบ จะใช้บ่วง ใช้ช้อน จะเหลียด หรือจะอะไรก็แล้วแต่นะสามารถนำอาหารเข้าปากได้มันก็คือการ กินเหมือนกัน ตัดผมเหมือนกัน เราจะใช้อะไรตัดก็ได้ ขอให้มันสวยถูกใจ ประทับใจลูกค้ามันก็มีแค่นั้นนะ มันไม่จำเป็นต้องมาเหมือนช่างใหญ่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เอาเป็นสไตล์ตัวเองมันจะง่ายสุด สวยๆมาหลังบ้านสวยๆสวยๆมา ร้านช่างใหญ่ก็ตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธินสองนะ เดี๋ยวจะตัดผมก็สำรองจองคิวเข้ามา หาไม่ยาก โทรศัพท์ก็ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ นะ จองออนไลน์มาก็ได้ ผ่าน ไลน์ แอด เค เอ เอส เอ็ม ผ่านว่าเกษมหรือจะจองผ่าน Facebook กำเนิดซาลอนก็ได้ ได้หมด คิวเริ่มที่ สิบโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น สอนฟรีเฉพาะใน YouTube นะ พอต่อกันด้วย ก็ไม่ต้องมายกสูงมาก ถ้าเขาอยากได้สูงเนี่ยเขาจะบอกเราเองว่าเอาขอสูงหน่อยจัง เราก็จะคุยกับเขาว่า สูงประมาณไหนดี ถ้าเขานิ่งๆแสดงว่าเขาโอเคแล้ว ข้างหลังเป็นไงบ้าง มันทุยถึงบางกะปิไหมถึงเดอะมอลล์บางกะปิไหม เห็นไหมเนี่ย ยิ่งใดยิ่งทุยใช่ไหม
ค่ะ
ก็ขอลูกค้าเดินทางกลับบ้านปลอดภัยวันนี้
ขอบคุณค่ะ
ก็ขอลาไปก่อน
ขอบคุณค่ะ
คลิปหน้า เจอกันใหม่ เมื่อชาติต้องการ ทำเพื่อชาติเพื่อบ้านเมืองก็จะเหนื่อยเลยนะ นะครับ มันไม่จำเป็นต้องมีตำแหน่งหรอกนะครับ ทำไปเลยครับ อะไรที่ทำให้บ้านเมืองมันดีขึ้นทำไปเลย นะ ตรวจดูให้ดีต้นคอพวกเนี้ย ว่ามีผมที่มันแหลมออกมาไหมกรอบทรงไหมเนี่ยดูดีๆ ตรวจแล้วตรวจอีกนะ แต่ถ้าละเอียดเราอยากจะมีชื่อเสียง เราอยากจะตัดผมได้ราคาเราต้องตัดละเอียด ถ้าตัดหยาบๆงานหยาบๆมันก็ไม่ได้ราคานะ เหมือนยาสีฟันแอมเวย์ใช้ดีแล้วบอกต่อ ใช้ดีแล้วซื้อซ้ำอย่างเงี้ย องค์กรมันจะอยู่ได้ ใช่ไหมครับลูกค้า
ค่ะ
ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย